Two, one, action.
สวัสดีครับ ผม Apithorn Demo จากบริษัทมอสแคทนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะทำการทดสอบอุปกรณ์TETRA to Analog นะครับ โดยการใช้อุปกรณ์ Piciorgros DVI 1 DVI 100 นะครับ เชื่อมต่อกับ TAG 100 นะครับ โดยการเดินผ่านสายแลนและเป็นการเชื่อม 4Y ENM เข้าที่วิทยุ GM 338 ตัวนี้นะครับ การเชื่อมการทดสอบนะครับ วิทยุอนาล็อกสามารถจะพูดได้ทันทีโดยที่ข้อความของ TETRA ไม่ขาดหายนะครับ 1 2 3 4 จะเห็นว่าข้อความ แรกไม่ขาดหายแม้กระทั่ง TETRA จะต้องใช้เวลาในการคีย์ช่วงแรกนะครับ 1 2 3 4 นะครับ TETRA คีย์กลับ ครับ 1 2 3 4 ก็จะได้ยินนะครับ ถ้าสมมุติว่ากรณีที่ สัญญาณ TETRA ไม่มีนะครับ จำลองโดยการถอดนี้ออก 1 2 sorry วิทยุ ตัวอนาล็อกกดพูด 1 2 3 4
Tetra call failed.
ก็จะมีข้อความบอกว่าเกิดเหตุไม่สามารถติดต่อ กับวิทยุ TETRA ได้นะครับ นี่ก็เป็นไดแกรมในการเชื่อมต่อเป็น 4Y ENM แบบ สามารถเชื่อมต่อได้ง่ายๆนะครับ ใช้สายแลนเชื่อมต่อได้เลย โอเคครับ ขอบคุณมากครับ Finish.